หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ค่ะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็แค่แซวๆเพราะว่ามันไม่ไม่ใช่ข้อความจากจากเราเขียนหรือเราคิดเองอะไรอย่างเงี้ยละมันเป็นข้อความจากอะไรกวนๆไม่มีอะไรค่ะจริง
คือตอนนั้นอารมณ์ไหนทำไมถึงลงไปแบบนั้น
ขำเห็นแล้วมันโดนแค่นั้นเอง
จริงๆคอมเมนต์ของหลายคนก็บอกว่าเราแบบไม่สนใจแฟนคลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ไม่เกี่ยวเลยถ้าคนอ่านเข้าใจก็เขารู้ค่ะ แฟนคลับเข้าใจ
หลายๆคนกระแสว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ แล้วก็ตั้งใจโพสต์ด้วย ไม่ได้คิดว่าโหยมันจะร้ายแรงหรือว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าตัวเราโดนแรงกว่านั้นเยอะ คนด่าเรามาเป็นสองสามปี เป็นพันเป็นร้อยเป็นหมื่น แค่ใบเตยโพสต์อันเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก
ได้เข้าไปเช็คกระแสนะแบบว่าคอมมงคอมเมนต์ของเราบ้างหรือเปล่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นค่ะ ก็ธรรมดานะ ปกติก็โดนด่าอย่างนี้ตลอด
แสดงว่าเราชินไปแล้วใช่ไหม
ค่ะมันคือไม่ได้ชินหรอกแต่ว่าเราเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่คิดอะไรมากด้วยสำหรับสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาหรือว่าสิ่งที่เราได้ลงไปค่ะ
แฟนคลับเราว่าไงบ้างคะ
มากขึ้นค่ะ
แฟนคลับว่าไงบ้างคะเตย
ไม่ว่าไงทุกคนแฟนคลับคือที่ลงไปเนี่ยคือแฟนคลับส่งมาให้ค่ะ
แสดงว่าเขา
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะปกติค่ะ
เออยืนยันว่าตอนนี้ยังแคร์แฟนคลับอยู่ใช่ไหม
ยังแคร์แล้วก็ยังยังรักเหมือนเดิมค่ะ ข้อความนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับแฟนคลับเลย แค่ขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของใบเตย แล้วก็เป็นการแซวเหมือนเหมือนที่คุณมาแซวใบเตยกันบ่อยๆนั่นแหละค่ะ ไม่ไม่ต่างกัน
เหมือนแบบว่าคนแฟนคลับเขาก็ชอบตัวตนที่แท้จริงตัวตนที่แบบแรงๆของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะ จริงแล้วก็นานาจิตตังแต่ว่าเราก็คือปีละครั้งอ่ะถ้าใบเตยจะลงอย่างนี้ก็ไม่แปลกเนาะไม่แรงหรอกค่ะ ไม่แรงหรอกค่ะ
จริงๆหลังจากลงแล้วมีผู้ใหญ่เขามาคุยไหมคะว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่มีเลย
ผู้ใหญ่ก็เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ เขารู้อยู่แล้วว่ามันคือ มันคือข้อความกวนๆที่เราลงแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยกับชีวิต
ต่อไปนี้เวลาจะลงต้องแบบว่าต้องสแกนดีๆก่อนไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนตีความไปเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าถ้าใบเตยเป็นคนแรงอย่างนี้ตลอดทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกเดือน
อันนั้นเออ ทุกเดือนทุกเดือนนี่เป็นคนแบบว่าแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงจะคงจะมีการอบรมตักเตือนจากผู้ใหญ่แต่ว่านี่นี่เรานานๆทีมากแล้วพื้นเพเนี่ยคนในไอจีรู้ว่าเราเราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่ขอแค่ครั้งหนึ่งปีละครั้งเนาะแบบว่าเฮ้ยเป็นตัวเราอยากให้คนที่ด่าเราอ่ะได้รู้ว่าการโดนด่าเป็นยังไงแค่นั้นเอง
ทีนี้ทีนี้มันมีบางคนก็มองว่าเราพยายามสร้างกระแสตลอดเวลาเพื่อเกาะติดกระแสไม่ให้เราหลุดไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ไม่งั้นก็ ก็เป็นข่าวแบบ ทานข้าวก็เป็นข่าวเข้าห้องน้ำก็เป็นข่าวไปแล้วนี่ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ เรามันเป็นเรื่องบางเรื่องมากกว่าที่ไปเลยมองว่าอยู่ในสื่อก็ธรรมดา โดนด่าสามพันข้อความก็เป็นข่าวแล้ว ซึ่งซึ่งเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เรารู้สึกว่ามันคือชีวิตที่เราเจอทุกวัน
ไม่เตยแล้วตั้งแต่โพสต์ไปอ่ะตั้งแต่โพสต์ไปมี
เอออันนี้ช่วงหลัง
feedback จากทางแอนตี้เขาว่าไงบ้างคะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ ใช่ คือก็ต้องขอบคุณน่ะ เพราะว่า
ไม่ใช่แอนตี้
เพราะว่า คนที่มาโพสต์ด่า เห็นที่เราโพสต์แล้วเราไม่โอเคแล้วแบบรับไม่ได้ บอกว่า unfollow เราแต่ว่ากลายเป็นแบบ follow เพิ่ม
เรื่องที่ไม่เล่นได้บ้างนะ
ทุกอย่างมันกลับกันค่ะ เราไม่ซีเรียส
อ่ะเตยถามช่วงหลังๆข่าวเราพอมีการมีพาดแบบพาดพาดข่าวของเราเนี้ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆรู้สึกไงบ้างกับเวลาคนพาดถึงเราแล้วการแรง
พาดข่าวแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้
พาดหัวข่าวแรง
ก็ ไม่ไม่ซีเรียสหรอกค่ะจริงๆแล้ว ก็ไม่มีไม่มีอันไหนไม่แรงเนาะเออใช่ค่ะ
เหมือนช่วงหลังยิ่งพาดยิ่งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเตย
ยังไม่เห็นที่แรงมากๆ แต่ว่า
เราแล้วแบบค่อนข้างแรงใช้คำพาดหัวถึงเรา
อ๋อไม่ไม่ซีเรียส
เรามี limit ขอบเขตอารมณ์ของตัวเองหรือเปล่าคะว่าแบบลงประมาณนี้น่าจะโอเคกว่า
<laughs> ถ้ามีก็คงก็ก็คงชี้แจงในไอจีแน่นอนค่ะ
เรามีน้อยใจไหมบางทีพาดหัวไปถึงแบบว่าเอ้ยเจาะถึงไอ้ไว้เอาไว้ว่าหรืออะไรของเราที่เขาจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังยังไม่ได้เห็นที่พาดพิงถึงแรงขนาดนั้น ก็จะที่เห็นล่าสุดก็คือเขียนผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเตยค่ะล่าสุด
เออ
มันมีข่าวมาบอกว่าเราจะได้ร่วมงานกับพี่วีรภาพแต่ว่าพี่แมนห้าม
เออไม่มีค่ะ
ไม่มีงานไหนติดต่อให้ไปร่วมงานกับพี่วีเลยใช่ไหมคะ
เออไม่ใช่พี่วี
ใครคะ
พอจะบอกได้ไหม
ยังบอกไม่ได้
แต่มีติดต่อมาจริงใช่ไหมฮะ
เป็นพระเอก
ค่ะ เออไม่แล้วค่ะ
เป็นช่องไหนพอจะบอกเปิดเผยได้
มันเกี่ยวกันเพราะว่าพี่แมนห้ามไว้หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลย
ทำไมข่าวมันถึงออกไปว่าเป็น
เป็นพี่วี
เออไม่ทราบค่ะ
เออเราแบบเป็นการสื่อสารผิดอะไรอย่างเงี้ย
ตัวตัวใบเตยตัวใบเตยไม่ได้รับรู้อะไรเลย แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องของของ สื่อกับกับเอ่อสิ่งที่ได้รับรู้มากกว่าค่ะ
จะชี้แจงบอกรายละเอียดได้เมื่อไหร่
ก็เร็วๆนี้ค่ะ เป็นภาพยนตร์
แต่เราคือเรารับเล่นแล้วใช่ไหมเรียบร้อย
ค่ะ
เป็นภาพยนตร์ของ
เป็นแบบไหนคะเผยได้ไหม
ยังยังบอกไม่ได้
แต่เร็วๆนี้อาจจะได้ดูได้รู้ข่าว
เราเล่น
ค่ะแน่นอนแต่ว่า
คือเราเล่นเป็นตัวเด่นเลยใช่ไหมในเรื่อง
เอ่ออันนี้ยังไม่ทราบไม่ทราบแน่ชัดค่ะ
ในเรื่องของ character ล่ะฮะเป็นยังไงบ้าง
เป็นนักแสดงนำค่ะเป็นนักแสดงนำ
character เป็นแบบ
ยังบอก
เซ็กซี่ไหมหรือว่า
แต่คือไม่ได้เล่นกับพี่วีแน่นอนเนาะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แต่เป็นพระเอกช่องใหญ่
เอ่ออันนี้ยังยังไม่ทราบ
พี่แม่รู้เรื่องนี้ไหมคะกับพี่
รู้แล้วค่ะ
อนุญาต
อนุญาตค่ะ
แสดงว่าก่อนรับงานก็พี่ปรึกษาพี่แมนเหมือนกัน
เอ่อก่อนรับไม่ได้ปรึกษา
แต่รับแล้ว
ค่ะ
แล้วพี่แมนว่ายังไงบ้างตอนนั้นพอเขาบอก
โอเคค่ะเรื่องเรื่องงานก็เราก็ต้องยอมรับ
ใจ
ว่ามันคือการทำงานค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่